แล้วยังคะ โอเคค่ะ ขอตั้งเวลาไว้นิดนึงค่ะจะได้ไม่เกิน ค่ะก็ งานวิจัยตัวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของวิทยานิพนธ์ปริญญาโทค่ะที่ทำกับที่สาขาเศรษฐศาสตร์การเมืองค่ะคณะเศรษฐศาสตร์ที่จุฬาค่ะ เดี๋ยวหนูจะไปเร็วๆนะคะก็เริ่มจากโจทย์วิจัยก่อนค่ะ ก็คือโจทย์วิจัยนี้ตั้งต้นจากคำถามนี้ก่อนเลยค่ะว่ารุ่นลูกในครอบครัวที่มีภูมิหลังยากจนในกรุงเทพอะค่ะมีลักษณะการเลื่อนชั้นทางสังคมยังไงแล้ว เขาเลื่อนชั้นทางสังคมได้สูงกว่ารุ่นพ่อแม่หรือไม่อะค่ะหรืออีกทางหนึ่งคือเขาเรียกว่าสามารถเลื่อนชั้นทางสังคมข้ามรุ่นได้ดีกว่าพ่อแม่หรือเปล่าซึ่งตัวนี้มันจะตอบค่ะถ้าเลื่อนชั้นไม่ได้ดีกว่ารุ่นพ่อแม่อาจจะแสดงว่า มีการกระจายทรัพยากรหรือโอกาสไม่เท่าเทียมกันในสังคมไทยค่ะ สำหรับ ที่มาที่ไปค่ะก็มาจากการลองรีวิว literature ดูก่อนถ้าย้อนกลับไปสัก สามสิบปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเห็น literature หลายตัวที่จะบอกว่าเมืองเนี่ยเป็นเสมือนบันไดเลื่อนการเลื่อนชั้นทางสังคมค่ะเพราะว่ามันเป็นที่ที่โอกาสกับทรัพยากรกระจุกตัวใช่ไหมคะอย่างในกรุงเทพอย่างเงี้ยช่วงทศวรรษที่ สองพันห้าร้อยสิบถึงสามสิบอะค่ะก็เป็นช่วงที่ มีงานศึกษาออกมาแล้วบอกว่าประชากรเราเนี่ยมีการเลื่อนชั้นทางสังคมดีขึ้น แต่ว่าถ้าไปดูในงาน literature ช่วง ห้าถึงหก ปีหลังค่ะบทบาทของเมืองเนี่ยก็จะถูกตั้งคำถามเยอะค่ะโดยเฉพาะ ที่มีการเหลื่อมล้ำในเขตเมืองอะค่ะโดยเฉพาะการเหลื่อมล้ำทางรายได้อย่างเงี้ยเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็งานวิจัยหลายๆตัวก็จะ ชี้ในในการตั้งคำถามเมืองเหมือนกันค่ะว่าอย่างเช่นมีสัดส่วนคนจนเมืองเพิ่มขึ้นในเอเชียหรือว่าความยากจนในเมืองลดลงในอัตราที่ช้ากว่าในชนบทอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า อย่างในกรุงเทพอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าจะมีแนวโน้มที่อัตราส่วนคนจนเนี่ยลดลงแต่ว่าถ้าไปดูตัวค่าเนี่ยเราจะเห็นว่ามันผันผวนตามเศรษฐกิจอะค่ะมันก็สะท้อนว่าอาจจะยังมีคนที่เปราะบางแล้วก็เสี่ยงตกอยู่ในความยากจนอยู่ พอตั้งคำถามอย่างนี้ได้ค่ะก็เลยตั้งขอบเขตการศึกษาเอาไว้ ข้ามรุ่นใช่ไหมคะในครอบครัวที่มีภูมิหลังยากจนซึ่งความยากจนเนี่ย define อธิบายโดยลักษณะความไม่มั่นคงในชีวิตอะค่ะซึ่งมันสะท้อนผ่านในกลุ่มรุ่นพ่อแม่ที่เป็นอดีตแรงงานไร้ทักษะที่เขาเคลื่อนย้ายจากภาคชนบทเข้ามาในกรุงเทพในช่วงทศวรรษ สองพันห้าร้อยสิบถึงสามสิบอะค่ะเพราะว่าพอไม่มีทักษะก็มีโอกาสมีรายได้น้อยแล้วก็ความมั่นคงในชีวิตต่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยจะเอารุ่นพ่อแม่เหล่านี้มาเทียบชั้นทางสังคมกับรุ่นลูกที่อยู่ในวัยกำลังแรงงานในปัจจุบันค่ะโดยเปรียบเทียบในตัวชี้วัดสามตัวก็คือจำนวนปีการศึกษาลักษณะอาชีพแล้วก็ควินไทรายได้ ส่วนวิธีการศึกษาค่ะก็จะประยุกต์สองกรอบแนวคิดค่ะก็คือเป็นกรอบแนวคิดทางสังคมศาสตร์กับเศรษฐศาสตร์การเมืองโดยคำถามแรกก่อนเลยค่ะก็คือการที่เราจะรู้ว่าลูกเนี่ย มีตำแหน่งทางสังคมดีกว่าพ่อแม่ไหมหรือว่าเขาถีบตัวได้ดีกว่าพ่อแม่ไหมเนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนว่าตำแหน่งทางสังคมของเขาอยู่ที่ไหนซึ่งอันเนี้ยก็จะใช้กรอบแนวคิดของทางสังคมศาสตร์เรื่องการเลื่อนชั้นทางสังคมข้ามรุ่นนะคะโดยวิเคราะห์ตัวชี้วัดสามตัวที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ ขณะที่วิจัยเนี่ยก็ตั้งคำถามต่อว่าแล้วอะไรที่ทำให้รุ่นลูกไปหรือรุ่นพ่อแม่ไปอยู่ในตำแหน่งทางสังคมนั้นซึ่งอันเนี้ยก็จะใช้ทฤษฎีการสะสมทุนของเปียร์บูดิเยอร์เข้ามาวิเคราะห์อะค่ะโดย บูดิเยอร์เนี่ยเขาก็มองว่าทุนเนี่ยมันมีสามประเภทค่ะคือทุนทางวัฒนธรรมทางสังคมแล้วก็ทางเศรษฐกิจโดยทุนทั้งสามประเภทเนี่ยกำหนดผลลัพธ์ของบุคคลที่อยู่ในสังคมทุนนิยมค่ะ ขั้นตอนการศึกษาค่ะก็ คัดเลือกครอบครัวกรณีศึกษาค่ะมาสามสิบครอบครัวตามขอบเขตการศึกษาที่กล่าวไปอะค่ะแล้วก็ใช้วิธีการ เลือกแบบ snowball กับ accidental ค่ะเพราะฉะนั้นต้องย้ำว่างานนี้มันจะไม่ present สถานการณ์ การเลื่อนชั้นในภาพรวมนะคะมันจะเป็นการ represent มันจะเป็นการแสดง ลักษณะการเลื่อนชั้นเฉพาะเจาะจงเป็นรายครอบครัวค่ะแต่ว่าด้วยจำนวนสามสิบครอบครัวเนี่ยก็น่าจะทำพอทำให้เห็น pattern หรือว่าประเด็นปัญหาบางอย่างอะค่ะ พอเราเลือกครอบครัวมาได้เนี่ยเราก็หาตำแหน่งทางสังคมอะค่ะโดยตัวชี้วัดที่กล่าวไปโดยที่ว่าเราจะเลือก ตัวแทนของแต่ละรุ่นนะคะรุ่นพ่อแม่กับรุ่นลูกขึ้นมาโดยเลือกจากคนที่เราสามารถติดตามข้อมูลได้แล้วก็สามารถสอบถามประวัติหรือว่าภูมิหลังอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะจากนั้นก็มาหาปัจจัยว่าอะไรที่ส่งผลต่อต่อตำแหน่งทางสังคมแล้วก็ประมวลผลออกมา สำหรับผลการศึกษาค่ะก็เก็บข้อมูลในช่วงวันที่ ยี่สิบ มิถุนาถึง สามสิบเอ็ด ตุลาปีที่แล้วค่ะก็เป็นช่วงที่เปิดเมืองหลังโควิดระลอกแรกพอดีเก็บสองพื้นที่ก็คือที่เขตคลองเตยค่ะกับเขตสายไหมแล้วก็กรุงเทพตอนบนนะคะเพื่อให้ครอบคลุมพื้นที่เมืองใจกลางเมืองกับชานเมืองค่ะของกรุงเทพสามสิบครอบครัวแล้วก็มีสัมภาษณ์เชิงลึกสี่สิบเอ็ดคนค่ะก็แต่ละครอบครัวเราจะอย่างน้อยต้องมีหนึ่งคนให้สัมภาษณ์เชิงลึกอะค่ะ ผลการศึกษาออกมาค่ะตัวชี้วัดแรกจำนวนปีการศึกษาค่ะพบว่ารุ่นลูกยี่สิบแปดคนนะคะจากทั้งหมดสามสิบคนที่เราเลือกเป็นตัวแทนมาเนี่ยมีมีปีการศึกษาสูงกว่ารุ่นพ่อแม่กับปู่ย่าตายายค่ะซึ่งอันนี้ก็มีความสัมพันธ์กับนโยบายกระจายการศึกษาของรัฐบาลค่ะซึ่งมันเป็นเหมือนเป็นแรงจูงใจให้รุ่นพ่อแม่เขาส่งลูกเข้าโรงเรียนนะคะเพราะว่าช่วยลดภาระทางค่าใช้จ่าย แต่ถ้าไปดูในเชิงคุณภาพค่ะอย่างชาร์ตด้านซ้ายอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราไปดูคนที่จบปริญญาตรีอะค่ะซึ่งมีทั้งหมดสิบเก้าคนจากสามสิบคนในสามสิบครอบครัวเนี่ยสองในสามเนี่ย เป็นคนที่เรียนในสถาบันการศึกษาระดับกลางถึงล่างค่ะมันจะเป็นสถาบันที่เราแบบ แทบไม่ค่อยได้ยินชื่อหรือว่าไม่ต้องสอบเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า หรือว่าถ้าไปดูแล้วจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีรายได้ต่ำเข้ามาเรียนนะคะซึ่งมันก็ทำให้กลุ่มคนเหล่านี้พอจบเข้ามาสู่ตลาดแรงงานก็จะมีข้อจำกัดด้านทักษะค่อนข้างเยอะขณะที่ถ้าชาร์ตด้านขวาค่ะดูในภาพรวมเลยก็คือทั้งสามสิบครอบครัวเนี่ยพ่อแม่ให้กำเนิดบุตรเจ็ดสิบเจ็ดคนก็มีเพียงแค่หนึ่งในสามที่เรียนจบปริญญาตรีหรือสูงกว่าค่ะซึ่งอันเนี้ยก็สัมพันธ์กับเรื่องภูมิหลังแล้วก็ความเปราะบางเพราะว่าช่วงไหนที่เขาเจออุบัติเหตุชีวิตหรือว่าเจอกับวิกฤตเศรษฐกิจอะค่ะมักจะเป็นช่วงที่เขารายได้ผันผวนแล้วทำให้ลูกบางคนต้องหลุดออกจากการศึกษาไปอะค่ะ ลักษณะอาชีพก็แบ่งเป็นสี่ระดับค่ะ ตามความแน่นอนของรายได้ ความก้าวหน้าทางการงาน แล้วก็ความสูงต่ำของอำนาจเป็นระดับ จากล่างค่ะ ก็เป็นแรงงานไร้ทักษะ มีรายได้ไม่แน่นอนไปถึงระดับบน เป็นกลุ่มมีทักษะ มีรายได้แน่นอน แล้วก็มีอำนาจบางอย่างในการตัดสินใจในเวลาทำงาน พบว่าตัวแทนรุ่นลูก สิบเก้า คนค่ะ เลื่อนชั้นทางลักษณะอาชีพได้สูงกว่าพ่อแม่ สิบเอ็ด คนมีระดับอาชีพที่เทียบเท่าก็สัมพันธ์กับเรื่องการศึกษาค่ะ ก็คือยิ่งคนไหนมีการศึกษาสูงขึ้นโดยเฉพาะในระดับปริญญาตรีหรือมัธยมอย่างเงี้ย ก็จะมีแนวโน้มที่จะได้ทำงานในระบบมีรายได้ค่อนข้างมั่นคงกว่าพ่อแม่ค่ะ แต่ว่าถ้าไปดูในในเชิงลักษณะอาชีพอะค่ะว่าเขาทำอะไรอย่างเงี้ย ก็จะพบว่าอย่างในชาร์ตด้านขวาค่ะ มันจะเป็นอาชีพที่ ที่ไม่ได้มีตำแหน่งที่จะก้าวหน้ามากค่ะ อย่างเช่นเป็นช่าง เป็นพนักงานขาย พนักงานต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ส่งผลให้ค่าแรงค่อนข้างจะตึงตัวค่ะ โดยพอค่าแรงตึงตัวเนี่ยมันกระทบกับเรื่องของควินไทรายได้ค่ะ เพราะว่าพอถาม สามสิบ ครอบครัวอย่างเงี้ย ตัวแทนลูกมีแค่ แปด คนที่มีควินไทรายได้ต่อหัวต่อเดือนสูงกว่ารุ่นพ่อแม่ การเปรียบเทียบควินไทเนี่ยก็คือเปรียบเทียบในช่วงที่รุ่นพ่อแม่อายุใกล้เคียงกับรุ่นลูกในปัจจุบันนะคะ ก็คืออยู่ในช่วงวัยกำลังสร้างตัว ซึ่ง อันนี้พอลองสัมภาษณ์เชิงลึกเราวิเคราะห์ดูก็พบว่ามีสองข้อค่ะที่ทำให้เกิดข้อจำกัดในการเพิ่มรายได้ ก็คือข้อแรกกล่าวไปแล้วเป็นเรื่องข้อจำกัดด้านทักษะ เพราะว่าความสามารถของเขาเนี่ยค่อนข้างจำกัดจากการศึกษาในสถาบันที่ไม่ได้มีคุณภาพมาก กับข้อสองก็คือเป็นเรื่องของบริบททางเศรษฐกิจ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของตลาดแรงงานนะคะ เพราะว่าอย่างในช่วงที่รุ่นพ่อแม่เข้ามาในกรุงเทพเนี่ยเป็นช่วงทศวรรษที่ สองพันห้าร้อยสิบ ถึง สามสิบ ค่ะ ก็เป็นช่วงที่เศรษฐกิจกำลังเติบโตอะค่ะ ก็ทำให้เขามีโอกาสในการหางานหารายได้ ควินไทรายได้เขาก็ค่อนข้างจะสูงค่ะ ส่วนรุ่นลูกเนี่ยก็เข้ามาตลาดหลังปี สองสี่ศูนย์ เป็นช่วงที่เศรษฐกิจขาลงค่ะ ก็ทำให้มีปัญหาในการเข้าถึงงาน งานที่มีความมั่นคงแล้วก็รายได้สูง อันนี้อาจจะไปเร็วๆนิดนึงค่ะ ก็คือทำไมที่ทำให้เขาไปอยู่ตรงนั้นนะคะ ทั้งที่จริงๆแล้วทุกครอบครัวเนี่ยมีภูมิหลังยากจนเหมือนกันเนาะ แต่ว่า ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกัน ซึ่งอันนี้เราก็จะใช้ทฤษฎีบูเดเยอร์มาดูว่าแต่ละครอบครัวเขามีวิธีการสะสมทุนยังไง โดยแบ่งรุ่นรุ่นครอบครัวเป็นสาม สามครอบครัวค่ะ A B C ก็คือ ครอบครัวที่มีการศึกษาปริญญาตรีหรือสูงกว่า โดยที่รุ่นลูกจบทุกคนกับ B ก็คือบางคนจบ แล้วก็ C ก็คือไม่มีใครจบปริญญาตรีเลย เดี๋ยวไปเร็วๆนะคะ เราก็จะพบว่าทั้งสามครอบครัวมีวิธีการเข้าหาทุนที่ไม่เหมือนกัน อย่างข้อแรกเป็นวิธีการที่เป็นทางการก็คือการทำงานในระบบเนี่ยแหละค่ะ กลุ่ม A ก็จะทำงานพ่อแม่จะทำงานในระบบได้รายได้ดีกว่า เพราะว่ามีทักษะบางอย่างมาจากรุ่นปู่ย่าตายาย โดยเฉพาะทักษะผู้ประกอบการนะคะ ก็ทำให้สามารถที่จะ เห็นลู่ทางในการทำมาหากินเวลาเข้ามาในกรุงเทพ ขณะที่กลุ่มอื่นภูมิหลังเขาจะเป็นเกษตรกรกับกรรมกรนะคะ เข้ามาก็จะส่วนมากรับจ้างรายได้ไม่ค่อยแน่นอน ส่วนวิธีการที่ไม่เป็นทางการค่ะ เราก็จะพูดถึงทุนทางสังคมกับทุนทางวัฒนธรรม ซึ่งทุนทางสังคมเนี่ยมันคือการใช้เครือข่ายความสัมพันธ์ ทุนทางวัฒนธรรมคือการเรียนรู้ พฤติกรรมความแนวคิดบางอย่าง เพื่อที่จะทำให้เขาสามารถเข้าหากับคนที่ข้ามชนชั้น แล้วก็เข้าถึงโอกาสใหม่ๆได้ โดยเราพบว่ากลุ่ม เอ บี ซี อย่างเงี้ยค่ะ กลุ่ม A ซึ่งเป็นกลุ่มที่รุ่นลูกทุกคนจบปริญญาตรีอย่างเงี้ย พ่อแม่เนี่ยสามารถเข้าถึงทุนที่ไม่เป็นทางการเหล่านี้ได้ โดยเฉพาะการมีความสัมพันธ์กับภาครัฐประชาสังคม หรือว่าเศรษฐีหรือแม้แต่แต่งงานข้ามชนชั้น หรือทำธุรกิจสีเทาอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เขาสะสมรายได้ได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ส่งลูกเรียนได้จนจบ ขณะที่กลุ่ม B กับ C เราจะเห็นว่าอัตราส่วนในการเข้าถึงทุนเหล่านี้ต่ำกว่า ส่วนการเข้าถึงทรัพยากรของรัฐค่ะ ก็ จะเห็นได้ว่ากลุ่ม A ก็เข้าถึงได้มากกว่ากลุ่มอื่นๆ เพราะว่าเขามีเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ดีกับคนนอกชุมชน ก็มักจะได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ สิทธิประโยชน์ใหม่ๆของภาครัฐอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่กลุ่ม B กับ C อย่างเงี้ยบางส่วนมักจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะตกหล่นนะคะ แล้วก็อาจจะเข้าไม่ถึงผู้นำชุมชนด้วย ก็เลยทำให้ไม่ได้มีโอกาสเข้าถึงข้อมูล ซึ่ง ตัวชี้วัดที่สำคัญเลยคือการได้รับทุนกยศอย่างเงี้ยค่ะ จากทั้งหมด บุตรทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด คนจาก สามสิบ ครอบครัวใช่ไหมคะ มีแค่ เจ็ด คนเองที่รู้ว่าเออมีทุนกยศแล้วก็ได้รับทุนนั้นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็แสดงให้เห็นว่ายังมีความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงทรัพยากรของรัฐอยู่ค่อนข้างเยอะ ข้อสรุปก็คือ รุ่นลูกค่ะ สามารถเลื่อนชั้นทางสังคมผ่านการศึกษาได้ค่ะ แต่มีข้อจำกัดด้านอาชีพและรายได้ ด้วยอย่างที่กล่าวไปข้างต้นว่าเป็นข้อจำกัดด้านทักษะ แล้วก็บริบททางเศรษฐกิจ แล้วก็การแข่งขันในตลาดแรงงานค่ะ ก็น่าติดตามว่าในระยะยาวอย่างเงี้ยค่ะ ในเชิงจริงๆมันควรจะศึกษาในเชิงปริมาณว่าในภาพรวมคนที่มีภูมิหลังเสียเปรียบอย่างเงี้ยเขาเขาไปได้ดีจริงหรือเปล่าในในสภาพของบริบททางเศรษฐกิจ แล้วก็ตลาดแรงงานทุกวันนี้ค่ะ ข้อสองก็คือว่าภูมิหลังยากจนในรุ่นพ่อแม่ค่ะ ก็ยังคงมีอิทธิพลกับการเลื่อนชั้นทางสังคมในรุ่นลูก ซึ่งในกลุ่มครอบครัวกรณีศึกษาเนี่ยเขาชดเชยด้วยการครอบครองทุนทางสังคมและวัฒนธรรม ซึ่งอีกทางหนึ่งมันก็สะท้อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยระบบตลาดก็อาจจะยังไม่ได้กระจายโอกาสให้กับคนที่มีภูมิหลังเสียเปรียบหรือเปล่า เขาเลยต้องไปพึ่งพาช่องทางที่ไม่เป็นทางการ กับข้อสามค่ะก็คือ ทรัพยากรของรัฐอะค่ะช่วยชดเชยภูมิหลังเสียเปรียบได้แน่นอน อย่างเช่นเรียนต่อปริญญา ก็คือว่าว่าทรัพยากรตรงนี้ยังไม่ได้กระจายสู่ครอบครัวที่มีภูมิหลังยากจนอย่างทั่วถึงค่ะ ก็ เป็นสิ่งที่ ในส่วนของภาคนโยบายค่ะ ก็ต้องคิดว่าจะทำยังไงให้มันไปถึงคนที่ตกหล่นค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ช่วงซักถามค่ะ
ครับขอบคุณครับสำหรับการนำเสนอนะครับของคุณปริตาเชิญผู้เข้าร่วมเลยครับท่านใดมีคำถามอะไรก็เชิญถามได้เลยครับ เชิญนะครับ เชิญมีไหมครับเชิญเลยครับ ถ้าไม่มีนะครับผมขอตั้งคำถาม ตรงนี้ก่อนว่าคือ ก็มีเป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็ได้ข้อสรุปที่ ค่อนข้างชัดเจนพอสมควรนะมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะสงสัยซักถามเพิ่มเติมก็คือว่าเวลาเราพูดถึงทุนทางวัฒนธรรมเนี่ย
ค่ะ
หมายถึงอะไรบ้างแล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องยังไงบ้างไหมครับทุนทางวัฒนธรรม
ค่ะ จริงๆก็มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ค่ะคือทุนทางวัฒนธรรมเนี่ยมันเหมือนเป็นกับ คล้ายๆเราเรียนรู้พฤติกรรมหรืออะไรบางอย่างจากคนข้ามชนชั้นที่ทำให้เวลาเราเข้าไปตรงนั้นแล้วเขาจะยอมรับเราแล้วเขาก็อาจจะให้ผลประโยชน์บางอย่างกับเราอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง จริงๆแล้วในกลุ่มที่มีภูมิหลังเสียเปรียบอะปัญหาคือเขาอะไม่ได้มีโอกาสเข้าถึงคนข้ามชนชั้นเยอะหรือเข้าถึงคนที่มีทรัพยากรเยอะกว่าเขาเยอะขนาดนั้นคนที่เข้าถึงส่วนมากก็จะเป็นคนที่อาจจะมีต้องมีทุนทางสังคมหนักแน่นดีระดับหนึ่งก่อนนะคะ ถึงจะเข้าถึงตรงนั้นได้โดยอย่างในครอบครัวกรณีศึกษามีบางครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะก็คือเข้าถึงหน่วยงานรัฐหรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐหลายๆคนอย่างเงี้ยเขาก็จะได้รับโครงการบางอย่างที่ลงมาที่ที่ชุมชนนะคะแล้วเขาก็จะเป็นคนที่รับเบี้ยเลี้ยงรับเงินเดือนรับอะไรเป็นหลักแบบนี้ค่ะ คือมันต้องค่อยๆ form up จากทุนทางสังคมก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ ถ้าจะสืบถามสืบเนื่องนิดนึงนะก็คือว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยไม่ทราบว่าเราพอจะได้ข้อมูลประกอบด้วยหรือเปล่าว่าไอ้ทุนทางสังคมที่มาเป็นทุนทางวัฒนธรรมเนี่ยมันมาจากภูมิหลังของ ของ ครอบครัวเหล่านั้นด้วยว่าเขามาจากภาคไหนหมายถึงว่าจริงๆมันมีมันมีความเหลื่อมล้ำที่กระจายกันอยู่มาก่อนหน้าที่จะเข้ามาในเมืองตามภาคต่างๆของประเทศแล้วเสร็จแล้วพอเข้ามาแล้วเนี่ย บุคคลที่มาจากภาคที่มีการเข้าถึงทุนได้มากกว่าก็ไปได้ดีกว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เรามีข้อมูลตรงนั้นไหม
ตรงนี้น่าสนใจค่ะแล้วก็ยอมรับว่าไม่ได้เก็บไม่ได้ดูแยกเป็นภาคเลยค่ะแต่ว่า เท่าที่ดูก็คือเวลาเขาเข้ามาเขาก็จะใช้เครือข่ายของคนภาคเดียวกันนะคะซึ่งในกลุ่มที่ศึกษาเนี่ย มันค่อนพอดูแล้วที่มาของเขาค่อนข้างกระจายเกือบทุกภาคค่ะหนูจนหนูไม่ได้มานั่งจับแยกอะค่ะว่าแต่ละคนได้อะไรเท่ากันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นจุดบอดที่ไม่ได้ใส่ไว้อะค่ะ
ครับไม่เป็นไรครับก็เป็นเพียงคำถามที่น่าสนใจที่ตาม มีท่านอื่นมีอะไรไหมครับ